ดูดูน้ำน้ำดูดูน้ำ
เธอไปเอา
แม่พัน
มาแล้วมาแล้วแล้วมามาหาพี่จ้าหน่อยแล้ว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  ไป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 หานาน่าไปหานาน่า
เจ๊เลียไป
เรม่าเก่งมาก
ไปเจ๊ไปไปเจ๊ไป
เลีย
เจ็บไงอยู่ในเนี้ย
เลีย
ลียาใช่ไหม
มาหาพี่จ้าแล้วแล้วแล้ว แม่เขาบุ๋ยน้ำเป็นละบุ๋ยน้ำออกเป็นละไม่กิน เรม่า
เรม่า เรม่ามาที่แล้ว เรม่าเรม่ามาที่เร็วเรม่ามาเร็ว เรม่ามา เรม่ามาเร็ว
เขาชอบด้วยนะ
เขาชอบ ไม่เขาหัวเราะใหญ่เลยอ่ะว้าว เรม่ามานี่มา เรม่า เรม่าเก่งจังเลยนี่ เดินมาเองเนี่ยนะ เรม่าเรม่าก็มี
ไม่ได้ไอเดียอะไรมาเล่นก่อนไม่เป็นไรอะไรมา แต่ไม่เหมือนแบบนี้อันเนี้ยเขาเหมือน
เอออันเนี้ยดี
สะดวก มันเกาะตัวเขาอะ
เรม่าชอบใช่มันเกาะตัวเรม่าชอบมากเดี๋ยวซื้อให้เรม่าอันหนึ่ง ไม่เอา อ่ะถึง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 อันนั้นน่ะมันลอยเกินมันสูง
เขาไม่ได้เล่นน้ำแล้วไม่ไม่มีอารมณ์ร่วมกับน้ำ
อืม ใช่ อะไรวะได้แล้วตึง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  ตึง ไปแล้ว โอ้น้ำเกี่ยวมาเลย ดูดูน้ำน้ำดู